ถ้าสูตรมีไม่มีลุงไม่มีก้าวไกล26 กว่าเนี่ยคำถามก็คือวันนี้ไม่มีลุงวันหน้าจะเกิดความจำเป็นต้องเสียสัตย์เพื่อชาติเอาลุงเข้ามาเพราะรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพหรือเปล่า
นี่คือคำถาม
นี่คือคำถามนะไม่ได้ปรักปรำกัน
แล้วถ้าเสียสัตย์เพื่อชาติทำไมไม่เสียสัตย์กับพวกสวแล้วเอาก้าวไกลเข้ามา
เออ
ก็
น่าจะ happy
ตอนนี้เอากระบวนการประชาธิปไตยก่อน
ครับ
ประชาชนเนี่ยเอาคะแนนไปฝากไว้กับพรรคการเมือง
อ่า
แล้วเหมือนไปฝากประจำอยู่4 ปีนะ
อืม
เขาต้องการทำอะไรนักการเมืองก็จะบอกว่าคะแนนที่คุณเอามาเนี่ยเราจะไปทำ1 2 3 4จะปิดสวิตช์สวจะไม่เอาลุงตู่ลุงป้อมจะไม่รวมกับพลังประชารัฐไม่รวมกับรวมไทยสร้างชาติอันนี้คือคอมมิชเมนต์
ครับ ชัดเจน
ที่สัญญากับประชาชนเจ้าของคะแนนเสียงประชาชนก็ฉันเชื่อเธอ
ครับ อ่า โอเค
ยกคะแนนให้
เลือกให้
พอเลือกให้เสร็จปุ๊บเธอบอกว่าเธอจะเอาคะแนนกลับไปอีกข้างหนึ่ง
อ่า
แบบนี้อันเนี้ยมันคือตบัดสัตว์ยิ่งกว่าแต่ถ้าเกิดสวที่ใช้กลไกที่บิดเบี้ยวมาบอกว่าเอ้ยต้องสัญญาก่อนว่าจะไม่เอาก้าวไกลบอกฉันไม่เอาพอถึงเวลาพอจัดตั้งรัฐบาลตูมมีชื่อก้าวไกลทำอะไรฉันได้อะ
อืม
อืม
อ่าถูก
มันไม่ใช่อำนาจของคุณ